ถักเหรียญโปรยทานเป็นดอกทานตะวัน จะใช้5พายนะคะ สีเขียวจะใช้เขียว40นะ แล้วก็น้ำตาลจะใช้70สีกาแฟ สีเหลืองจะเป็น02นะคะ เป็น5พายนะ5พายเส้นจะ อวบๆแบบนี้นะคะ ใช้เข็มขนาด 2.0 มันจะนิ่มๆนะคะ มันจะไม่บาดมือนะคะ ไหมพรมตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวด้านหลัง ด้านหน้ากับด้านหลังอ่ะจะถักเหมือนกันนะคะ ทำ MR หรือว่า Magic Ring นะคะ แล้วก็สอดเข้าไปนะ แล้วก็ควักเข้ามาถักโซ่3ถัก F นะคะ หรือว่าพอ1คอนะ ในห่วงโซ่นะคะจำนวน20หลักนะคะ 1 2 3 4 5 6 20แล้วก็ดึงหางได้ตรงนี้ ดึงให้มันชิดกัน แล้วก็ปักลงไปที่ตรง F แรกตรงนี้นะคะ F แรก อันนี้หางด้ายนะเอามาวางไว้บนเข็ม แล้วก็ควักเข้ามานะคะ C ปิดงานนะคะ ตอนนี้ถักโซ่ไว้1นะคะ วันนี้เราจะ เอาเหรียญนะคะ วางดูนะว่ามันจะใส่เหรียญ1บาท2บาท3บาทก็ได้นะคะอ๋อเหรียญ2บาท5บาทก็ได้นะคะ อันนี้ที่วางให้วางเทียบดูนะคะว่ามันขนาดนี้นะเพราะเดี๋ยวถักไปแล้ว มันจะไม่รู้นะคะ ปักไปที่ตรงนี้ก่อนนะ ปักไปนะคะแล้วก็ ไปปักอีกชิ้นหนึ่ง อันนี้เอาออกไปก่อนมันสะท้อน อันนี้เราจะถัก X นะคะ ถัก X แบบหลวมๆนะไม่ต้องดึงแน่นนะคะ เราจะ X หลวมๆนะคะไม่ต้อง X แน่นนะ อันนี้เราก็จะทับเนาะทับ เอาไปไว้ด้านใน ซ่อนเข้าไว้ด้านในนะคะ หลวมๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าถักแน่นไปมันจะตึงไปนะคะ แล้วก็เอาเหรียญใส่ ครูไม่ได้ตัดหางด้าย เพราะว่าให้มันป่องๆข้างใน จะได้ ดูแบบว่า เหมือน ดอกมันจะไม่แบนเกินไปอะค่ะ อันนี้ครูก็ไม่ได้ลองถักมาก่อนเลยนะ ก็ พอคิดได้ก็มาทำเลยนะคะอาจ จะยังไม่สวยนะ ดูด้านหลังสิ มันเป็นยังไง มันเป็นอย่างนี้นะ อีกหนึ่งช่องสุดท้าย ครบแล้วนี่นะคะ ครบแล้วข้างหลังก็มาชนกันแล้ว เสร็จแล้วปักลงไปที่ X แรกนะคะ แล้วก็ C พอ C แล้วเอาสี ที่เราจะถักกลีบนะคะ มาใส่ ปักเข้ามานะ พอควักเข้ามา เราปักเราถอดเข็มมานะคะ เรามาปักจุดนี้ก็ได้ ถอยมาก่อน ถักโซ่1 2 3ใช้โซ่3แล้วเราก็ปักลงไปตรงนี้นะคะ ถักพอ1คอนะ นี่นะคะ ลงซ้ำกัน ลงซ้ำ2หลักนะคะ แล้วก็มาอีก ถัดมานะ ถัดมานะคะ ครูลงถูกไหมเนี่ย อ๋อ มันอยู่ตรงนี้ มันไกลนะคะ สายตาก็มองไม่ค่อยเห็นละ จะลงซ้ำกันนะคะ นะ ช่องละ2ช่องละ2ก็คือข้างบนน่ะเราจะปล่อยห่วงไว้ รวบพร้อมกัน แล้วก็ ควัก ตรงนี้จะถักโซ่2แล้วก็ปักลงนะคะ ปักลงตรงกลางตรงนี้เลย แล้วเราก็ X นี่นะ ถ้าเกิดเราคิดว่ามันน้อยไป ตรงนี้มันแหลมน้อยไป โซ่3แล้วก็ปักตรงนี้นะคะ เนี่ยแล้วเราก็ X นะ เนี่ย ถ้าเกิดเราชอบมากชอบน้อยก็จัดไปเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซ่3นะ โซ่3อันนี้เราจะ ปักซ้ำนะคะ ปักซ้ำกับ อันสุดท้าย แล้วเราก็ C ออกนะ แล้วก็ถักโซ่3พันหัวเข็มนะคะ ปักลงที่ช่องนะ ควักมา2เส้นปล่อยไว้ พันหัวเข็มปักลงซ้ำที่เดิม แล้วก็ควักมา อันนี้มันจะเป็นการถักพอ1คอนะคะ ที่แบบยังไม่ปลดห่วงด้านบนนะ พันหัวเข็มนะคะ แล้วก็ปักลงที่ช่องถัดมานะ ควักมานะคะ ปล่อยห่วงไว้ ทำอีก1ครั้ง นี่นะคะ แล้วเราก็รวบพร้อมกัน ถักโซ่3แล้ว x นะคะ ปักลงตรงกลางตรงนี้เลย แล้วก็ x ถักโซ่1 2 3แล้วก็ ปักลงที่ ช่องสุดท้ายของตรงนี้ ปักลงที่ช่องเดียวกัน แล้วเราก็ควัก C ถักโซ่3อันนี้เราก็ตัดออกได้เลยนะ เพราะว่าพอแหละ เราทับมาพอละ ถ้าเราคิดว่าการยืดตัวของกีบ มันน้อยไป หรือตรงนี้มันหักลงมา เราก็จะเปลี่ยน เพิ่มจำนวนโซ่ เพราะว่ามันหักลงมามันดูไม่สวย เราก็เพิ่มตรงนี้เป็น4ตรงนี้ขึ้น3ตรงนี้ลง4 C นะ เนี่ย ดอกเขาก็จะชูกลีบที่สวยงามขึ้น อันนี้มันเป็นวิธีแก้นะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันอยู่สูงเนาะ อยู่สูง ตรงนี้ขึ้น3ลง4ขึ้น3นะ แต่ครูก็ยังไม่แน่ใจว่าครูคำนวณช่องถูกหรือเปล่า ช่องอันเนี้ย เพราะว่ายังไม่เคยถักเลย เดาๆ ก็เดี๋ยวลองดูซิว่าเราจะทำได้ไหม X นะ เนี่ย ตรงนี้มันสูงใช่ไหมคะ เราก็ทำโซ่4ปักลงนะ แล้วเราก็ควักผ่าน นี่ ดอกมันก็จะชูกลีบนะ มันจะชูแบบนี้ มันจะสวยนะคะ เดี๋ยวเราถักไปให้ครบเลยนะ อ่ะ ครูคำนวณผิดเห็นไหม คำนวณผิดก็ไม่เป็นไร ตรงนี้ก็ใส่ไปเลย เพราะว่าคู่หาย หรือไม่ครูก็นับผิดอะ เพราะครูไม่ได้นับซ้ำ ก็มันมาตรงนี้ก็ได้นะคะทุกคน ไม่ได้เป็นอะไร ทุกอย่างคือสวยงาม เนี่ยนะ มันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ มันได้แหละ ขึ้นโซ่ตามนั้นเลยนะคะ ขึ้นหลัก F ตามนั้นเลย อันนี้ C จบนะ ดูทันไหมเนี่ย C จบนะคะ แล้วก็โซ่1แล้วก็ตัดออกเลยนะคะ เสร็จแล้ว ไม่เป็นไร มันซ้ำได้ เห็นไหม มันก็เนียนๆนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ สีที่ใช้เนี่ย คือใช้สีอะไรก็ได้นะ ไหมก็ไหมอะไรก็ได้นะคะทุกคน คือมันไม่จำเป็นว่า มันจะต้องมาใช้เหมือนกันยี่ห้อเดียวกันมันก็ไม่ใช่นะคะ เรามีต้นทุนอะไรอยู่ เราก็จัดไปเลยก่อน ไปก่อนเลยนะ มันก็ได้อะมันไม่ได้มีอะไรผิดปกติ เหรียญโปรยทาน หรือใครไม่ชอบเขียวนะ ก็คือเอามันเป็นสีเดียวทั้งสองฝั่งก็ได้ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องดูแบบว่าแบบเนี้ย บางคนอาจจะไม่ชอบนะ มันสีมันตัดกันแบบนี้นะคะ ก็เอาสองฝั่งสีเดียวกันไปเลยก็จบ อันนี้ก็เป็นแนวให้นะคะทุกคน เพราะว่ามีคนบอกว่าอยากถักเหรียญโปรยทานนะคะ ครูเพิ่งจะมีเวลาทำให้นะ ต้องขออภัยนะคะ ให้รอนานนะ อย่าลืมกดแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์ได้นะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมถักกันด้วยนะคะทุกคน งานไม่ยากนะคะ อยากให้ทุกคนถักเป็นนะ